I'm a fucking crazy shit.
เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะกับเกม Pixel Painter ศึกดวลภาพวาดสุดหรรษากันในตอนที่ 4 แล้วนั่นเองนะจ๊ะสำหรับใน part ที่แล้วก็โอ้โหมีชัยชนะถึง 2 ตากันเลยทีเดียวครับผมสำหรับในวันนี้ก็จะมาชิงความเป็นที่ 1 กันอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับผมสำหรับเกมนี้ผมก็จะลงสลับกับคลิปปกตินั่นเองนะครับโอเคครับเริ่มมาต้องทำการเลือกเซิร์ฟเวอร์เลยนั่นเองโอ้โหเซิร์ฟเอเชียนะครับมานิก 7/12 โอ้โหมีประมาณ 10 คนแล้วตอนนี้ สวัสดีครับโอ้โหมีคนชื่อเด็กเรียน <laughs> โอ้โห นี่มีซีบิงซีจุด <laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอเคครับเขาให้เราวาดเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนั่นเองครับผมแหมผมก็อุตส่าห์ไปแปลมาเลย <laughs> ใครที่เล่นแล้วก็ไม่รู้ก็สามารถไปแปลได้นั่นเองนะครับผมก่อนอื่นก็ต้องทำการวาดหน้าตาครับผมแล้วก็วาดหมวกดับเพลิงหมวกดับเพลิงต้องเป็นแบบว่าสีเหลืองๆครับผมนี่แหละ <laughs> น่าเกลียดเกินไปหรือเปล่าอันนี้หมวกหรือว่ากรวยกั้นถนนก็ไม่รู้ <laughs> โอเค เทสีสักหน่อยสิสีเหลืองครับผม ปาบเจ้าหน้าที่ดับเพลิงตรงนี้ขอเป็นสีแดงๆครับผมปึ๊บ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 เอ้ยใช้ได้อยู่ นี่ใช้ได้ต่อไปก็ทำการวาดหน้าตาครับผมวาดแบบนี้แหละปึ๊บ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  ปึ๊บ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  <laughs> นี่โอ้โห สุดยอดเลยครับนี่เลย จากนั้นก็ทำการวาดเสื้อผ้าครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคครับผมวาดแขนเสื้อสักหน่อยสิ ปึ๊บ จากนั้นก็ทำการเทสีเนื้อครับผม สีเนื้ออยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่แหละอุ๊ยกดผิดไม่เอาวาดกระดุมสักหน่อยสิ ปึ๊บ <laughs> เสื้อดับเพลิงหรือว่าเสื้อกันฝน <laughs> โอเคปึ๊บนี่โอ้โหเจ้าหน้าที่ดับเพลิงต่อไปเป็นการวาดขวานดับเพลิงครับผมนี่แหละโอ้โห สุดยอดด้ามจับต้องสีแดงครับผมนะ ปึ๊บโอ้โห ปึ๊บ <laughs> มันมีช่องว่างเยอะเหลือเกินเอาละปึ๊บต่อไปขวานสี เทาๆแล้วกัน ปั๊บ จากนั้นก็เฮ้ยรู้สึกเวลาใกล้จะหมดแป๊บนึงนะปึ๊บเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมันต้องกางเกงสีอะไรเอ่ยไม่รู้แหละเอาสีเหลืองแล้วกัน มา เทสี ปึ๊บนี่เจ้าหน้าที่ดับเพลิง <laughs> โอเคครับผม โอ้โหแต่ <laughs> โอ้ยติดเลด แต่ละคนนี่เนื้อหาใช้ไม่ได้จริงแต่ละคนเขาวาดภาพได้แบบ เอาละให้ผมหน่อยสิครับเอาละให้โปเกบอลดีกว่าอันนี้แล้วกันปึ๊บ <laughs> มันอุจจาตามากครับผมแทบไม่อยากจะมองเลยทีเดียว <laughs> ให้ผมหน่อยโอ้โหอะไรวะเนี่ยโปเกบอลได้ไปเฉย เอ้ยหุยมีการแข่งขันกันเกิดขึ้น 2 ดาวกับดาวเดียวเฮ้ยเอ้าโอ้โห หันหลังเลยได้ไป5ดาวถ้วนตะดานเรียบร้อยครับผมโอ้โหบ้าเอ้ย โอเคครับคราวนี้แหละมาทำการย้ายเซิร์ฟกันดีกว่าครับผม โอ้โหนี่แหละครับแน่มีการยิ้มให้ด้วยนะสวัสดีครับผมโจ๊กเกอร์กับฮาระเรารู้จักกันหรือเปล่าไม่รู้หรอกแกเป็นใคร 3 2 1 เริ่มต้นได้ครับผมโอ้โหเริ่มมาให้วาดอาวุธกันอีกแล้ว คราวนี้แหละขอวาดมีดมาเชเต้ครับผมรู้จักมาเชเต้กันหรือเปล่านี่แหละครับอาวุธที่ไว้สังหารผู้คนได้อย่างโหดร้ายน่าดูนะครับนี่มันมีดมาเชเต้หรือมันมีดโจรสลัดวะเนี่ย <laughs> เทสีสักหน่อยสิ ปึ๊บ ด้ามจับเป็นสีอะไรดีเอ่ยด้ามจับเป็นสีดำนะ บับ ทำการเติมสีให้เต็ม ปึ๊บ ปึ๊บลบตรงนี้ออกหน่อยดีกว่า ปั๊บแล้วก็ลากเส้น ปึ๊บ <laughs> สีเขียวเข้มเหมือนกับมีดแบบว่าทหารเขาพกไว้ใช้นะต่อไปก็เป็นการวาดปืนสินะเราขอวาดปืนพกแล้วกันครับผมเราวาดปืนพกแบบว่าเป็นแนวตั้งนะครับเอาเป็นปืนกล็อกดีไหม ปืนกล็อกมันวาดง่ายดีครับผม เป็นยังไงล่ะเพื่อนนี่แหละ วาดไกลปืนสักหน่อย โอเคครับปรับโอ้โหเหมือนปืนมาก <laughs> ทำการแต่งขอบนะครับ นี่แหละโอ้โห เป็นยังไง ด้ามจับเป็นสีที่อ่อนกว่าดีไหมเอ่ยไหนดูสิ ปึ๊บ ไม่ดี <laughs> ตรงนี้เป็นร่องๆครับผมปึ๊บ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 โอเค ปึ๊บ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 เทสีบรรยากาศภายนอกนะครับ โอ้โหพออย่างนี้ปุ๊บปืนของเราก็จะเด่นชัดมากขึ้น นี่แหละอาวุธที่สุดยอดจริงๆครับผมมันยังขาดอะไรอีกนะ ไม่น่าจะขาดนะครับผม นี่แหละอาวุธของเรานะครับ3 2 1หมดเวลาครับผมโอ้โหโอ้โหคนนี้ทำปืน sniper ได้น่ารักกุ้งกิ้งจริงๆ <laughs> เป็นปืนที่เหมือนกับเกม Unturned เลยนะครับโอ้โหนี่ปืนใหญ่ละ แต่ละคน <laughs> อาวุธของเราเฮ้ยให้คะแนนฉันหน่อยสิ ให้คะแนนฉันหน่อยฉันอุตส่าห์วาดมาอย่างหนักหน่วง <laughs> เฮ้ยไปให้คะแนนข้างๆเฉยเลย ไอ้บ้าไม่เอาอย่างนี้ฉันก็อดได้คะแนนโอ้โห อะไรวะเนี่ย <laughs> แต่ละคนเอาปืนยิงหัวสุดยอดสงสัยห้องนี้จะอยู่ไม่ได้ครับผม <laughs> ออกดีกว่าโอเคครับมาคราวนี้แหละขอเล่นเป็นเซิร์ฟอื่นกันบ้างนะครับผมแข่งกับคนญี่ปุ่นดีไหมเซิร์ฟ Japan ครับ <laughs> แข่งขันกับคนญี่ปุ่นครับผมอะไรวะเนี่ยไม่มีคน on เลยเหรอเฮ้ยนี่แหละโอ้โหเกาหลีใต้ <laughs> คนเกาหลีใต้จะเล่นหรือเปล่านะไม่เล่นเลยว่ะแต่ละห้องนี่ไม่มีคนกันเลยครับผมไม่เป็นไรเซิร์ฟยุโรปเหมือนเดิมแล้วกันนี่แหละห้องพวกนี้เยอะที่สุดแล้วครับโอ้โหเข้ามาปุ๊บ11คนกันเลยทีเดียว <laughs> โอ้โหโจรของเราคราวนี้ snowman หรือว่าตุ๊กตาหิมะนั่นเองนะครับเริ่มได้ครับผม โอ้โหรู้แล้วว่าจะทำยังไงดีเอ่ยเริ่มมาเราต้องทำการวาดพื้นกันก่อนนะครับนี่เลยโอ้โหปับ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 เฮ้ยพื้นรู้สึกจะไม่เรียบจากนั้นก็ รากเส้นตุ๊กตาหิมะ ตัวใหญ่ๆนี่แหละ ตรงนี้แหละครับส่วนด้านบนก็จะเป็นตัวเล็กๆนั่นแหละครับผมสุดยอดเราจะทำการนี่เลยครับผมมาแต้มสีขาวปึ๊บปึ๊บปึ๊บเก็บรายละเอียดที่เราพลาดไป วาดผ้าพันคอสีแดงกันหน่อยดีกว่า นี่เลยโอ้โหผ้าพันคอสีแดงนะครับประดับด้วยสีเขียวนี่แหละ ปึ๊บโอ้โหเอ้ยรู้สึกว่าตานี้จะวาดออกมาดีนะครับผม <laughs> เราก็แต้มแบบนี้ไปเลยแล้วกัน แล้วก็เอาสีแดงแต้มจุดที่ ไม่ต้องการครับผมใช้ได้ต่อไปก็คือการวาดแครอทนะครับแทนจมูกของตุ๊กตาหิมะนั่นเอง แบรบ นี่แหละ <laughs> อุ้ยน่ารักจริงๆวาดลูกกระตาสักหน่อยดีกว่า ลูกกระตาของ snowman ครับผมนี่แหละครับแม่เป็นยังไงเอ่ยโอ้โหน่ารักจริงๆ โอ้โหเป็นกิ่งไม้แห้งตอนนี้ก็ต้องวาดภาพบรรยากาศตอนกลางคืนนั่นเองครับผม ปึ๊บ เป็นยังไงโอ้โหใช้ได้วาดดวงดาวที่ทอแสงประกายระยิบระยับปึ๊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 บถ้ามีเวลานี่วาดซันตาคลอสด้วยนะ เอาละได้เวลาการวาดพระจันทร์ครับผมเป็นยังไงล่ะครับพระจันทร์ของเรา สีสดงดงามจริง <laughs> ไหนๆก็ไหนๆและขอวาดบรรยากาศด้านล่างไม่ให้มันโล่งเกินไปนะครับขอวาดเป็นลูกบอลสีแดงครับผม แล้วก็ทาสีด้วยสีเขียวสีเขียวอ่อนแล้วกันมา เทสีครับผมแล้วก็สีเขียวเข้มมันคืออะไรก็ไม่รู้ครับผม วาดเนินสักหน่อยสิเนินหิมะ นี่โอ้โห เป็นยังไงล่ะครับเอ้ยลืมวาดหมวกแต่ว่าไม่เป็นไร <laughs> แค่นี้แหละโอ้โหแต่ละคนครับนี่ตุ๊กตาหิมะของพวกเขานี่ก็น่ารักกันจริงๆนะครับยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่เดี๋ยวเราเก็บคะแนนไว้ก่อนแล้วกันนะโอ้โหคนนี้ได้ถึง3คะแนนเลยทีเดียวครับผมด้านล่างก็สวยอยู่เราให้คะแนนคนนี้เป็น1นะครับ GG ครับผม โอ้โห คนนี้ตุ๊กตาหิมะนี่มีพลั่วตักหิมะนะครับ <laughs> โอเคเป็นยังไงล่ะครับของเรานี่แหมเทียบได้กับคนอื่นหรือเปล่า ให้คะแนนผมหน่อยเถอะผมอุตส่าห์อุ๊ยโอ้โหด้านล่างจะได้คะแนนอีก <laughs> เฮ้ยไม่ชนะจริงๆเหรอแหม่ โอ้โห มาแข่งขันกันเหลือ2อัน <laughs> ทำไมทำกับเราอย่างนี้ล่ะให้คนนี้เป็นผู้ชนะไปแล้วกันครับผม เรียบร้อยฮีโร่วันเอาไปเลยครับรางวัลที่1 <laughs> โอ้โหมาดูโจทย์ต่อไปกันดีกว่าครับผมเฮ้ย ตุ๊กตาบาร์บี้ โอ้โห ผมเป็นผู้ชายนะครับแหมมาให้วาดตุ๊กตาบาร์บี้กันเหรอ โจทย์มันมาอย่างนี้ช่วยอะไรไม่ได้จริงตุ๊กตาบาร์บี้ครับผม <laughs> ไม่ยอมแพ้หรอกจ้า นี่เลยครับเราวาดผมสีทองครับผมเทสีเลยแล้วกัน เสียเวลาจริงๆได้เวลาการวาดยางมัดผมครับผมยางมัดผมงั้นเหรอ นี่แหละ <laughs> สงสัยเราต้องตัดขอบอ่ะตัดขอบสักหน่อยดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะดูไม่รู้เรื่องต้องตัดขอบด้านบนด้วยครับผม นี่แหละโอ้โห ค่อนข้างจะมีปัญหายากเย็นเหลือเกินนะครับโอเคได้เวลาการเทสีครับผม บาบเข้าไปแล้วก็ บาบเข้าไปเหลืออีกอันหนึ่ง เรียบร้อยมาลบตรงที่มันส่วนเกินออก ปึ๊บ ตุ๊กตาบาร์บี้ต้องตาสีฟ้าครับผมนี่เลยครับผมโอ้โห เอาละลบส่วนเกินออกก่อน ปับ ปับแล้วก็ ปิ๊งนี่แหละตาสีฟ้าโอ้โหน่ารักกุ้งกิ้งวาดปากสีขาว วาดแบบง่ายๆเลยครับ <laughs> ง่ายเกินไปนะบางทีเทสีชมพูปึ๊บ นี่ใช้ได้ทำเป็นแขนที่สุดจะน่ารักนะครับแล้วมันทำท่าอะไรอยู่ <laughs> ตุ๊กตาบาร์บี้ของหนูวาดกระดุมหน่อยมา กระดุมของคุณผู้หญิง ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บเฮ้ยอย่าเบี้ยวสิโอ้โห ใช้ได้ <laughs> เป็นไปได้ก็วาดก้อนเมฆด้วยแล้วกัน ปึ๊บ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  นี่แหละโอ้โห <laughs> ที่อะไรวะเนี่ยดูขาครับ <laughs> เป็นเข็มกันเลยทีเดียวโอ้โหคนนี้หัวเป็นอะไรเป็นสังกะตังไหมเฮ้ยของเราน่ารักจริงๆตุ๊กตาบาร์บี้เฮ้ยโอ้โหได้2คะแนนโอ้โหเป็นยังไงล่ะครับทีนี้แหละ แม่เฮ้ยโอ้โห3คะแนน ภูมิใจนำเสนอจริงๆครับผมเหลือเวลาอีก2วิเฮ้ยขอบคุณมาก The Winner โอ้โห ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงจริงๆแม่โอเคครับแม่ก็ <laughs> เรียกได้ว่าศึกครั้งนี้นี่เราพบเจออะไรที่แปลกใหม่กันเพียบเลยนะครับผมโอเคครับก็สำหรับใครที่อยากดูเกมนี้ต่อนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะผมและสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ